สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสปอยดาวในน้ำคลิปที่ 4 กันแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงรับฟังได้เลยค่ะ เมืองน่านเดินลงจากรถของพ่อด้วยสีหน้าบึ้งตึง การแบกรับความรู้สึกที่หนักเกินไป บางทีมันก็ทำให้คนตัวเล็กปั้นหน้ามีความสุขเหมือนทุกครั้งไม่ได้ เมืองน่านยืนนิ่งอยู่แบบนั้น จนกระทั่งรถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกไป เมืองน่านเหนื่อยเหนื่อยจนไม่สามารถบรรยายออกมาได้ แต่เขาก็ต้องฝืนยิ้มให้กับเพื่อนทุกคน ทั้งที่ใจอยากร้องไห้มากมาย เมืองน่านเดินเข้าคลาสเรียนตามปกติ หยิบปากกาและสมุดสำหรับจดเลคเชอร์ขึ้นมาจำไม่ได้แล้วว่าอาจารย์พูดอะไรออกมาบ้าง เพราะจิตใจจมจ่อมอยู่กับการทะเลาะกันกับพ่อ จนกระทั่งเพื่อนในคณะช่วยสะกิดให้หลุดจากภวังค์สีหม่นน่าน เราอยากให้นายเป็นตัวแทนออกไปทำโจทย์หน้าห้องหน่อยนะ เราเหรอ นะ ได้ไหม ได้สิ เรายังไงก็ได้ เมืองน่านตอบไปแบบนั้นพร้อมกับลุกขึ้นยืน ลากเท้าไปหน้าห้องท่ามกลางเสียงให้กำลังใจจากเพื่อนร่วมคณะ และนิสิตภายในคลาส หน้าห้องมีเพื่อนสนิทอย่างสัตยาตัวแทนของคณะแพทย์ ยืนอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เมืองน่านเลยไม่รู้สึกกังวลมากเท่าที่ควร รอคอยให้ตัวแทนคณะอื่น เดินออกมาจนครบจึงจะเริ่มทำโจทย์ เมืองน่านคุยกับหมอกเพียงไม่กี่ประโยค ทิ้งความเงียบเอาไว้ชั่วขณะ ก่อนที่เพื่อนคณะสหเวชที่ดูท่าว่าชอบเขาเอามากๆ จะเป็นฝ่ายชวนคุย น่านอยู่ชมรมอะไรเหรอครับ อ๋อ พอดีอยู่อาสาพัฒนากับเพื่อนๆน่ะ เป็นชมรมของคณะ คนตัวเล็กตอบแสร้งทำเสียงสดใส เพื่อปกปิดความรู้สึกขื่นขมภายในจิตใจ ดีเลย วันหลังขอไปออกค่ายด้วยได้ไหม ได้สิ เปิดรับเสมอ เออ ว่าแต่นายชื่ออะไรนะ ขอโทษที เสียมารยาทเลย อ๋อ เราชื่อนิน แล้วเมืองน่านก็เอ่ยไปทักทายเพื่อนคนอื่นบ้าง เพราะไม่ต้องการให้ความหวังกับคนคนนั้นจนอาจจะเข้าใจผิดไป อ้าวเดือนแพทย์ฮอตมาก เอาโจทย์ข้อยากไปเลย เสียงอาจารย์เอ่ยขึ้น แถวเริ่มขยับ สัตยานั่งทำโจทย์ฉายภาพขึ้นโปรเจคเตอร์ ส่วนคนที่เหลือก็ยืนรอต่อไป ช่วงนี้เองเป็นตอนที่เมืองน่านมองเห็นใครในแถวอีกคนที่เขาไม่ได้ทักทาย ใครคนนี้ตัวสูงราว 178 เซนติเมตร ใส่แว่นตากรอบหนา จัดฟัน และผมเผ้าค่อนข้างยุ่งเหยิง ราวกับไม่เคยหวีมาก่อน ถามนานแล้วไม่ตอบสักที สรุปนายอยู่ชมรมอะไรหรอ เสียงหวานเอ่ยออกไป แต่เจ้าตัวกลับทำเมินราวกับเข้าใจว่าเขากำลังทักทายคนอื่นเสียอย่างนั้น นายนาย นิ้วเรียวสวยของเมืองน่านสะกิดแขนอีกฝ่ายอย่างไม่ละความพยายาม ฮะ อะไรนะ นายอยู่ชมรมอะไร เราอยู่ชมรมปลาหมอสีน่ะ เสียงตะกุกตะกะที่ตอบกลับมาทำให้เมืองน่านอดหัวเราะไม่ได้ ลืมความเครียดที่อยู่ในหัวไปแล้วด้วยซ้ำ อาจเป็นเพราะท่าทางเปิ่นๆแบบนี้หรือเปล่า ที่ทำให้เมืองน่านยิ้มได้ และก็มีเสี้ยวหนึ่งเหมือนกันที่เดือนแพทย์อย่างสัตยาหันมาจ้องมองขนาดมือยังทำโจทย์อยู่ หรือว่าคนนี้น่ะเหรอ คนที่สัตยาแอบชอบ ท่าทางดูตลกโปกฮายังไงชอบกล น่าสน ว่างๆขอไปนั่งดูปลาที่ชมรมได้ไหม เมืองน่านพูดขึ้น ได้สิ ชื่ออะไรเหรอ ถามเราเหรอ เจ้าตัวยังถามย้ำอีกครั้ง ก็ใช่นะสิ ชื่อปี เราน่านนะ คือเรามีเรื่องจะบอก ปีเอ่ยขึ้น ใบหน้าหวานขมวดคิ้วมุ่นรอฟังอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ แต่แล้วอาจารย์ประจำวิชาก็ขัดขึ้นมาเสียก่อน เภสัชคะ มาทำโจทย์ข้อนี้หน่อย หลังจากเลิกคลาสเรียน เมืองน่านก็ได้เจอกับปีอีกครั้งที่โรงอาหาร โชคร้ายหน่อยที่คนแน่นจนไม่มีโต๊ะว่าง เมืองน่านจึงได้นั่งเคียงข้างและพูดคุยกันแค่ไม่กี่ประโยค ก่อนอาจพูดเป็นพี่ชาย แต่ใครหลายคนกลับเข้าใจว่าเป็นมากกว่านั้น จะเดินเข้ามาพูดคุยด้วยเหมือนทุกวัน แต่ปีก็หนีหายไปเลย ทิ้งไว้เพียงขนมของโปรดของเมืองน่าน แปรงสีฟัน1อัน และยาสีฟันน่ารักอีก1หลอด เมืองน่านมองว่ามันเป็นภาพที่น่ารัก เขาชอบคนนิสัยแบบปี จนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเพื่อนอย่างหมอกถึงเอ่ยปากชอบคนนี้อย่างง่ายดาย ขนมเขาขอรับเอาไว้ ส่วนแปรงสีฟันกับยาสีฟัน ใครอีกคนสมควรได้รับมันมากกว่า ความรักที่ค่อยๆงอกงามในจิตใจของทุกคน คือสิ่งล้ำค่า คือสิ่งที่ควรทนุถนอม แต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากมอบความรักให้กับคนที่ผิดคน มอบให้กับคนที่ไม่ควรได้รับมันอย่างเขา บีอาจจะรู้สึกเจ็บหน่อยในช่วงแรกกับการยอมรับความจริง แต่อีกไม่นานมันก็จะหายดีและเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง เมืองน่านคิดอย่างนั้น เวลาผ่านไปช้าๆ เมืองน่านนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว นับตั้งแต่ทะเลาะกับพ่อ เหนือนคินเองก็หายไป ไม่มีแม้แต่ความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรม เมืองน่านรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเขาไร้ซึ่งแสงไฟและทางออก เหนือนคินซึ่งเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เมืองน่านอยากลืมตาขึ้นมาตอน 7 โมงเช้ากลับทิ้งเขาไว้เพียงลำพัง เหลือแต่ความรู้สึกสับสนและคำถามอัดแน่นว่าทำไม ทำไมถึงหายไป ทำไมถึงผิดสัญญา และทำไมถึงไม่กลับมาอย่างที่ปากเคยพร่ำบอกเอาไว้ เหนือนคินหายไปไหน ตืด อาการสั่นครืดของโทรศัพท์เครื่องหรูเบี่ยงเบนความสนใจของคนตัวเล็กกลับมายังหน้าจอสีสว่างอีกครั้ง ปลายสายเป็นหมายเลขของคนที่เขาไม่อยากคุยด้วยมากที่สุด อย่างหมอทัศน์ 2 เดือนที่ผ่านมาเมืองน่านไม่เคยพูดคุยหรือเคลียร์ปัญหากันอย่างที่ควรจะเป็น พอทุกครั้งที่หมอทัศน์โผล่มา เมืองน่านก็มักจะหลีกเลี่ยงการพบเจออยู่เสมอ จนปัญหาไม่ได้รับการสะสางสักที เมืองน่านยังคงปล่อยมันค้างคาไว้แบบนั้น จนกว่าใจจะพร้อมยอมรับความจริงทุกอย่างในสักวัน ซึ่งไม่ใช่ตอนนี้ มือบางกดตัดสายทิ้งอย่างไม่ใยดี รอคอยจนกระทั่งแน่ใจแล้วว่าหมอทัศน์ถอดใจและจะไม่ติดต่อกลับมาอีก จึงค่อยล้มตัวลงนอนด้วยความกังวล เมืองน่านพลิกตัวไปมานับชั่วโมงก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ เมืองน่านจึงหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง กดไปยังแอปพลิเคชัน Instagram เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองหมกมุ่นกับมันแค่ไหน เขารู้แค่ว่าอยากกดเข้ามาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเหนือนคินบ้าง แล้วมันก็เกิดผล เหนือนคินอัปเดตสถานะ คืนนี้มีดาว มาดูดาวด้วยกันไหม เมืองน่านกระเด้งตัวขึ้นมาจากที่นอนเร็วรี่กระพริบตาทีหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ฝันไป ภาพที่คนตัวสูงอัปเดตล่าสุดเป็นภาพประตูรั้วบ้านของเขาเมืองน่านเฝ้าแต่บอกตัวเองว่าทำยังไงก็ได้ให้หัวใจเต้นกระหน่ำช้าลงอีกหน่อยรีบสวมสลิปเปอร์สีขาวสะอาดแง้มประตูห้องนอนออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มราวกับถูกความสุขพุ่งปะทะเข้าอย่างจังเมืองน่านก้าวเท้ายาวขึ้นร่างบางแทบเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งลงบันไดท่ามกลางความมืดของเที่ยงคืนวันพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเมืองน่านไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังใส่ชุดนอนวิ่งกระหืดกระหอบออกมาเขากลัวแค่ว่าเหนือนคินอาจจะหายไปทิ้งให้เขาดีใจอยู่ฝ่ายเดียวเหนือคนตัวเล็กร้องเรียกมองดูร่างสูงโปร่งนั่งรออยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เวสป้าคันเก่าภายใต้แสงสลัวจากหลอดไฟและแสงจันทร์ตรงหน้าบ้านดีใจที่ยังไม่นอนเสียงทุ้มเปลี่ยนไปด้วยความอบอุ่นตอบกลับมามองดูร่างเล็กตั้งแต่หัวจรดเท้าก็อดนึกขำไม่ได้พอวิ่งออกมาทั้งสภาพทุลักทุเลพอสมควรหายไปไหนมาทำไมไม่อัพรูปไม่มีสัญญาณไปไกลหน่อยน่ะเลยไม่รู้จะโพสต์ยังไง ก็อดเป็นห่วงนึกว่าคุณจะไม่กลับมาผมเคยบอกแล้วว่าต่อให้ไปไกลแค่ไหนก็ต้องกลับมาดีใจจังที่คุณยังคิดถึง คุณไม่รู้หรอว่า2 เดือนที่คุณหายไปผมต้องเจอกับอะไรบ้างอยากเล่าไหมล่ะไปหาที่สงบสงบด้วยกันดีไหมอย่างน้อยผมก็คิดว่าคืนนี้คุณคงนอนไม่หลับ เมืองน่านตอบกลับมาสั้นๆเหนือนคินอ่านใจของเมืองน่านออกเสมอว่าต้องการอะไรหรือกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่เมืองน่านรู้สึกชอบที่ไม่ต้องพยายามอธิบายย้ำว่าต้องการอย่างนั้นหรืออยากทำอย่างนี้เพราะแทบไม่ต้องเอ่ยอะไรออกมาเลยคนตัวสูงก็พร้อมจะเข้าใจทุกอย่างเท้าทั้งสองข้างของเมืองน่านก้าวออกจากประตูเล็กอย่างเงียบเชียบซ้อนท้ายมอไซค์ที่เขามักบอกเสมอว่าไม่ชอบนักหนาแต่วันนี้มันแตกต่างออกไปเพราะหัวใจกำลังลิงโลดและอยากหนีไปกับรถคันนี้เสียเหลือเกินมอเตอร์ไซค์เคลื่อนตัวออกไปจนลับสายตาบ้านหลังใหญ่ไฟที่ปิดมืดสนิทมีแสงไฟส่องสว่างขึ้นอีกครั้งจากห้องนอนกว้างขวางบนชั้นสองของบ้านที่ซึ่งมีคนเป็นพ่อเฝ้ามองอยู่ด้วยสีหน้าคิดหนัก กลัว กลัวว่าวันนี้มันจะมาถึงกลัวอย่างที่คนเป็นพ่อหวาดระแวงมาตลอดหลายปีคุณกำลังจะไปไหนเมืองน่านถามขึ้นขณะกำลังนั่งมอไซค์ให้ลมตีหน้าเล่นมือบางก็เอาแต่กอดเอวของเหนือนคินไว้แนบแน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปทุกขณะบ้านของผมไปดูดาวที่นั่นกันเป็นอีกครั้งที่เมืองน่านกลับมายังบ้านไม้สีเบจหลังนี้ความจริงเขาจะมาเมื่อไรก็ได้แต่พอคิดว่าเหนือนคินไม่อยู่มันก็ไม่เหลือเหตุผลอะไรที่เมืองน่านต้องกลับมาเพื่อซึมซับความรู้สึกอ้างว้างให้มากขึ้นกว่าเดิม โอเคถึงแล้วรู้หรือเปล่าว่าผมปลูกกุหลาบสีขาวไว้ตรงระเบียงจะรู้ได้ยังไงก็ไม่ได้มาเดี๋ยวคุณก็ได้เห็นปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานตอนเพิ่งกลับมาคนตัวเล็กเดินตามคนตรงหน้าขึ้นบันไดไปยังชั้นสองความจริงแล้วเมืองน่านลืมสังเกตรายละเอียดหลายอย่างไปเพราะนอกจากห้องนอนสี่เหลี่ยมคับแคบนั้นแล้วหลังผ้าม่านสีขาวยังมีระเบียงไม้สำหรับนั่งชมบรรยากาศอยู่ตรงหลังบ้านด้วย นี่ไงดอกกุหลาบสีขาวเหนือนคินอุ้มกระถางเล็กสีน้ำตาลด้วยมือสองข้างเพื่อหวังให้คนตัวเล็กเอ่ยชื่นชมไหนล่ะมันยังมีแต่ใบอยู่เลยอีกไม่นานมันก็จะออกดอกแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นสีขาวก็เจ้าของร้านบอกแบบนั้นแล้วถ้าวันหนึ่งมันเป็นสีแดงหรือสีชมพูล่ะผมไม่รู้หรอกหน้าที่ของผมก็คือรดน้ำพรวนดินรอคอยให้มันเติบโตในใจผมคาดหวังให้มันเป็นสีขาวแต่รู้อะไรไหมความจริงผมก็ได้แต่ลุ้นว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรผมไม่เกี่ยงหากว่าความพยายามทั้งหมดมันจะไม่เป็นอย่างหวังต่อให้มันไม่ออกดอกเลยผมก็ยังดีใจที่ได้ดูแลมันอย่างดี คุณพูดเหมือนมีอะไรบางอย่างแอบแฝงเมืองน่านหลีตามองคนตรงหน้าอย่างจับผิด เปล่าหรอกคุณคิดอย่างนั้นเหรอใช่เมืองน่านตอบแบบนั้นความจริงแล้วมันก็ใช่อย่างที่เมืองน่านพูดจริงๆดอกกุหลาบก็เหมือนความรักที่เหนือนคินเฝ้าทนุถนอมแต่ไม่คิดคาดหวังว่าสักวันจะเป็นอย่างใจปรารถนาการเฝ้าดูเมืองน่านอยู่ห่างๆอาจเต็มไปด้วยความสุขปนความเศร้าหากวันหนึ่งที่คนตัวเล็กเลือกเดินทางเป็นของตัวเองโดยไม่มีเขาเคียงข้างเหนือนคินก็พร้อมจะยอมรับแต่โดยดีนั่งพื้นระเบียงได้ไหมเหนือนคินเปลี่ยนเรื่องได้สิทำไมจะไม่ได้เมืองน่านทิ้งตัวนั่งขัดสมาธิบนพื้นเอนหลังพิงผนังเอาไว้พลางเงยหน้าขึ้นมองคนที่กำลังยืนก้มหน้ามองอยู่ อยากดื่มอะไรหรือเปล่าเช่นนม มีเบียร์ไหมผมอยากจิบเบียร์สักกระป๋อง แต่คืนนี้ผมไม่ได้อยากให้คุณเมานะ ผมไม่ใช่คนคออ่อนขนาดนั้นบางทีแอลกอฮอล์ก็สำคัญในบางเวลานะ โอเคเดี๋ยวผมลงไปเอาให้เหนือนคินทิ้งท้ายไว้แบบนั้นก่อนปลีกตัวเดินลงมายังชั้นล่างเพื่อหยิบเบียร์เย็นๆสองกระป๋องในตู้เย็นและรีบกลับขึ้นไปยังชั้นสองเพื่อยื่นให้ใครอีกคนขอบคุณเมืองน่านกล่าวเรียบๆและรับมันเอาไว้ในมือปล่อยให้คนตัวสูงทิ้งตัวนั่งลงเคียงข้างส่วนในมือก็พยายามแกะกระป๋องเบียร์เพื่อดื่ม คุณคิดถึงผมไหมแบบหมายถึง2 เดือนที่หายไปเมืองน่านเป็นฝ่ายตั้งคำถามคิดถึงสิ แล้วทำไมถึงไม่กลับมาผมอยากกลับแต่อีกใจนึงมันก็บอกว่าผมยังไม่เหนื่อยพอที่จะกลับมาหาคุณความจริงผมอยากเหนื่อยอยากเหนื่อยมากๆและหยุดอยู่ตรงนี้กับคุณแต่มันก็ยากผมไม่รู้ใจตัวเองพอกับที่ไม่รู้ว่าเช้าวันต่อมาผมจะลืมตาขึ้นมาที่ไหนผมรู้แค่ว่าผมรักคุณและผมก็รักคุณจนโงหัวไม่ขึ้นเหนือนคินพูดความในใจออกมาอย่างยาวยืด นี่เป็นคำสารภาพรักจากคนเสียวๆงั้นเหรอ อาจจะ เมื่อไหร่กันเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกว่ารักผมเมืองน่านเอ่ยถามออกไป13ตอนคุณอายุ13ละมั้ง คุณไม่กลัวเหรอเราเหมือนเป็นคนร่วมสายเลือดมันไม่ควรแต่คุณก็ยังคิดที่สำคัญคือคิดมาจนถึงวันนี้เมืองน่านแค่อยากจะถามว่าสุดท้ายแล้วคำตอบของเหนือนคินมันจะตรงกับเขาหรือเปล่าเท่านั้นเอง กลัวสิทำไมจะไม่กลัวความรู้สึกที่ถูกกดดันจากคนรอบข้างมันทรมานมากอยากบอกแต่บอกไม่ได้อยากพูดออกไปแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้เพราะไม่ได้มีเพียงแค่ผมคนเดียวที่เจ็บแต่จะมีคุณที่ต้องเจ็บกับความรู้สึกงี่เง่าของผมด้วยเหนือนคินพูดพร้อมกับมองคนตรงหน้า ผมก็เจ็บไปแล้ว คุณจะรับผิดชอบแบบไหนหรอ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณรักผม คุณจะรับผิดชอบหัวใจที่มันเจ็บพร้อมคุณไปแล้วได้ยังไง เมืองน่านพูดความในใจที่แฝงความหมายออกมา พร้อมกับมองดวงตาอีกคู่ของเหนือนคินอย่างล้ำลึก เขาไม่แน่ใจว่าเขาพูดประโยคดังกล่าวออกมาได้ยังไง แต่หากย้อนเวลากลับไปได้ เมืองน่านก็คงจะพูดแบบเดิม เหนือนคินนิ่งไปชั่วครู่ เขากลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ก่อนความยับยั้งชั่งใจจะขาดสะบั้นลง เหนือนคินโน้มใบหน้าเข้าไปประชิดจรดริมฝีปาก ลงบนกีบปากเล็กของเมืองน่านอย่างถือวิสาสะ มือหนาวางกระป๋องเบียร์ลง เอื้อมมือกอบกุมท้ายทอยของคนตัวเล็กเอาไว้ เพื่อมอบจูบอย่างถนัด สติของเมืองน่านกระเจิดกระเจิง แต่ก็ยอมจำนนต่อจูบที่เต็มไปด้วยรสขมเฝื่อนจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลียวลิ้นร้อนแทรกเข้ามาในโพรงปาก กวาดความขมปนหวานทุกอย่าง ราวกับจะกลืนกินกัน ห่วงลมหายใจของคนทั้งคู่แทบขาดหาย แต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะผลักออกจากกัน แม้แต่วินาทีเดียว ความคิดถึงความโหยหา เมืองน่านคิดว่าจูบของพวกเขาเต็มไปด้วยอารมณ์แบบนั้น แต่ขณะเดียวกันก็อบอวลไปด้วยความอ่อนโยนของความรัก ทั้งคู่ปล่อยให้ความรู้สึกแบบนั้นครอบคลุมหัวใจทั้งสองดวงอยู่เนิ่นนาน นานจนเปลือกตาสีมุกปลือขึ้น และลมหายใจของคนตัวสูงเป่ารดบริเวณลำคอ กระทั่งยอมผละห่างออกไปอย่างน่าเสียดาย ผมขอโทษ เหนือนคินเอ่ยพูดขึ้นด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ไม่เป็นไร เพราะผมยินยอมให้มันเกิดขึ้นเอง เมืองน่านเลือกตอบอย่างที่ใจคิด กายของคนสองคนแยกออกจากกัน ต่างฝ่ายต่างนั่งแหงนหน้ามองดาว พิงหลังลงกับกำแพง และจิบเบียร์แก้เขิน ซึ่งแสดงออกด้วยสีหน้าแสนแดงก่ำของตัวเองทั้งคู่ราวกับเด็กอายุ 13 ราวกับเด็กที่เพิ่งรู้ว่าความรักคืออะไร เหนือนคินและเมืองน่านคิดแบบนั้น เป็นยังไงบ้าง เมืองน่านทำลายความเงียบอีกครั้ง เหนือนคินจึงหันหน้ามาสบตาด้วยความสงสัย การเดินทาง2 เดือนน่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็ทะเล ผมเดินทางลงใต้ตั้งแต่ประจวบ ลงไปเกือบสุดประเทศ ค่ำไหนก็นอนนั่น บางวันผมก็ขายภาพใน iStock คิดว่าเงินดีจนไม่ต้องออกมาทำงานเลยก็ได้ บางวันผมก็นอนเงียบๆอยู่ในบังกะโลถูกๆ ข้างหาดที่ไม่ค่อยสวยนัก แถมคนน้อยจนเหมือนเหลือตัวคนเดียว ผมถ่ายภาพเยอะมาก จนนับไม่ไหวว่าวันหนึ่งผมลั่นชัตเตอร์ไปแล้วกี่พันครั้ง แต่มีที่หนึ่งมันแปลกมาก แปลกจนผมอยากพาคุณไปด้วย ภาพไหนในอินสตาแกรมล่ะ เมืองน่านเลือกถามออกไปอย่างอยากรู้ แต่เหนือนคินก็ส่ายหน้าไปมา ไม่หรอก ผมไม่ได้ลง เพราะมันถ่ายไม่ติด ต้องเห็นด้วยตาเท่านั้นถึงจะเข้าใจ ยังไง หลีเป๊ะ ที่นั่นผมได้ออกเรือไปกับชาวประมง เที่ยงคืนนั้นไม่มีพระจันทร์เลย เพราะเป็นเดือนดับ แต่ดาวกลับเต็มฟ้าสว่างไสว และก็เหมือนอยู่ใกล้มือเรามากๆ คุณเห็นดาวตรงหน้าเราไหม เหนือนคินชี้ไปยังฟากฟ้าที่เกือบมิดสนิท แต่ยังดีที่มีแสงสว่างจากดวงจันทร์และดวงดาวอยู่บนนั้น เห็น เมืองน่านตอบออกมา ที่นั่นดวงดาวเหมือนคืนนี้ แต่มันใกล้กว่า และผมเห็นดาวในน้ำ ดาวในน้ำ เมืองน่านขมวดคิ้วมุ่นด้วยความสงสัย ใช่ ผมเห็นแสงดาวสะท้อนลงไปในน้ำ มันสวยมาก จนอดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นแพลงก์ตอนเรืองแสงซะมากกว่า แต่ความจริงก็คือมันเป็นแสงดาวจริงๆ ดาวจำนวนมากถึงขนาดที่ทำให้ท้องทะเลตอนกลางคืนสว่างขึ้นมา เมืองน่านตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ และรู้สึกอิจฉาเหนือนคินที่ได้อยู่ตรงนั้น ขณะที่เขากลับขังตัวเองไว้ที่ห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่มีอะไรเลย ผมเคยคิดว่าในคืนมืดมน ผมจะหาแสงสว่างได้ที่ไหน หากไม่มีดาวบนท้องฟ้า แต่ผมเพิ่งรู้ว่ามันก็หาได้จากในน้ำเช่นกัน คุณก็เหมือนกันนะ วันไหนที่ท้อ วันไหนที่คิดว่าไม่มีทางออก และมันมืดมนไปหมด ขอให้รู้ไว้อย่าง แสงสว่างอยู่ได้ทุกที่ คุณจะเจอมันเมื่อวันที่หัวใจเข้มแข็ง ความรักก็เช่นกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะขนาดดาวยังอยู่ในน้ำได้เลย แล้วนับประสาอะไรกับหัวใจคนที่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาล่ะ เหนือ เมืองน่านเรียกชื่อเหนือนคินขึ้น พอเข้าใจความหมายที่เหนือนคินพูด ไว้มีโอกาส ไว้มีโอกาส ผมจะพาคุณไปนะ เมืองน่านพยักหน้าหงึกงัก เอื้อมมือไปจับมือคนตัวสูง เหมือนทำสัญญาว่า วันนั้นคงมาถึงในสักวัน จะไม่มีใครคนไหนเดินหันหลังให้ แล้วไม่กลับมา มันจะมีแต่คำสัญญาที่ค่อยๆพันธนาการทั้งคู่เอาไว้ ว่าสุดท้ายต่อให้จากกันไกลแค่ไหน เขาก็จะกลับมาดูดาวในน้ำด้วยกัน แล้วคุณล่ะ เป็นไงบ้าง มีใครจีบคุณบ้างไหม อยู่ดีๆ เหนือนคินก็เอ่ยถามขึ้น แน่นอน เพราะผมฮอตมาก ผมคงต้องออกโรงห่วงคุณแล้วล่ะ ได้เลย ไปตามห่วงผมที่มหาลัยสิ แล้วคนนั้นล่ะ หมอ เจ้าของไข้ผมอะแต่เป็นคนรักของคุณ เหนือนคินพูดขึ้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะยอมรับในจุดนี้ แต่สิ่งที่เหนือนคินห่วงมากที่สุด ก็คือความสัมพันธ์ของหมอทัศน์และเมืองน่าน เลิกพูดถึงเขาเถอะ ตรงนี้มีแค่คุณกับผม มีแค่เรา แต่คุณไม่ควรปล่อยให้มันยืดเยื้อ ผมยังไม่พร้อม ตอนนี้ผมแค่อยากอยู่กับคุณ นั่งดูดาวไปกับคุณ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องกังวลอะไร แค่ดูดาว ดูไปจนถึงเช้า จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะอยู่กับคุณ ทำอาหารและนั่งเล่นด้วยกันไปจนถึงบ่าย ตอนเย็นคุณขี่มอไซค์พาผมไปเที่ยว หรือบางทีนั่งดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันที่ไหนสักแห่ง ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องกลับไปทะเลาะกับใคร แค่อยู่กับคุณ ผมก็รู้สึกดีพอแล้ว เมืองน่านพูดออกไปแบบที่ใจคิด ผมก็พอแล้วเหมือนกัน และได้แต่ภาวนาว่าขอให้เวลาเดินช้าๆ เหนือนคินก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เขาแค่หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริง ตรงที่โลกหยุดหมุนและเขากับเมืองน่านจะอยู่ด้วยกันแบบนั้น โดยไม่ต้องแคร์สายตาของคนรอบข้าง ทั้งที่รู้ว่าในเช้าวันต่อมาดวงอาทิตย์ก็ต้องโผล่พ้นขอบฟ้าอยู่ดี เช้าวันรุ่งขึ้น เมืองน่านตื่นเช้ากว่าคนตัวสูง เมืองน่านหย่อนเท้าลงจากเตียง หยิบผ้าห่มผืนบางคลุมคนตัวสูง ซึ่งนอนอยู่ตรงพื้นเอาไว้ ก่อนจะขยับกายไปอาบน้ำแปรงฟัน หยิบเอาเสื้อผ้าตัวใหญ่ของเจ้าของบ้านมาสวมแก้ขัด ตั้งใจเดินลงบันไดไปยังชั้นล่างเพื่อทำอาหาร หลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เหนือนคินก็ตื่นขึ้นมาพอได้กลิ่นหอมฉุยเตะจมูก เจ้าตัวขยี้ตาเดินลงไปยังชั้นล่าง ทั้งที่ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตา ทำอะไรครับ ทำข้าวต้มให้คุณ แปรงฟันหรือยังเนี่ย ไม่ ผมกินเลยไม่ได้หรอ กลับขึ้นไปแปรงฟันก่อน อ๋อ ผมขอโทษนะ พอดีไม่มีแปรงสีฟันสำรอง ผมเลยใช้ของคุณไปแล้ว คนตัวเล็กพูดพลางส่งยิ้มแย่ๆให้ แค่คุณไม่รังเกียจก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวผมมานะ ไม่เกิน10 นาที เหนือนคินก็กลับลงมาด้วยใบหน้าที่แช่มชื่นกว่าเดิม ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่ง ตรงข้ามกับเมืองน่าน มองดูข้าวต้มชามโตตรงหน้าด้วยความรู้สึกหลากหลาย กินสิ ผมตั้งใจทำให้ ครับ ขอบคุณครับ มือหนาของเหนือนคินตักข้าวใส่ปากทั้งที่มือยังสั่น แปลก เพราะมันสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ ทุกคำที่ลิ้นได้สัมผัสรสชาติ และบรรยากาศเดิมๆ ได้หวนกลับเข้ามาในความทรงจำของเหนือนคินอีกครั้ง ภาพของตัวเองที่นั่งอยู่ในบ้านหลังใหญ่ห้อมล้อมไปด้วยสมาชิกในบ้านครบคน พ่อ แม่ของเมืองน่าน แม่ของเขา พี่สาวและน้องชายตัวเล็กน่ารักอย่างเมืองน่าน มันผ่านมานานแล้ว แต่มันยังคงชัดเจนในหัวใจอยู่เลย เหนือ เมืองน่านเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นท่าทางของเหนือนคิน ขอบคุณครับ มันอร่อยมาก เหนือนคินพูดทางน้ำตานองหน้า ฝันมาตลอดว่าอยากตื่นขึ้นมาในวันที่คนตัวเล็กอยู่เคียงข้าง ทำอาหารและนั่งทานด้วยกัน พูดคุยและแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตไปพร้อมกัน เช้านี้มันเหมือนกับความฝัน ฝันดีที่เขาไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลย กินเยอะๆนะ ครับ ตอนบ่ายผมอยากนอนอยู่ที่นี่ นอนหนุนตักคุณ เมืองน่านบอกขึ้นอีก ได้สิ ผมรดน้ำดอกกุหลาบให้คุณแล้วด้วย ขอบคุณครับ เลิกขอบคุณได้แล้ว กินซะ แล้วเอารูปที่คุณหายไป2 เดือนมาให้ผมดูด้วย ตอนนี้ผมรู้สึกอิจฉาคุณจะแย่ เหนือนคินหัวเราะออกมา ยกมือปัดน้ำตาออกจากใบหน้าลวกๆ และเริ่มต้นทานอาหารต่อไป เขากับเมืองน่านทำอย่างนั้นจริงๆ นอนด้วยกัน นอนไปจนถึงบ่าย หยิบรูปนั้นรูปนี้ขึ้นมาดู และเล่าเรื่องราวของแต่ละภาพเป็นฉากๆ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงช่วงเย็น เหนือนคินที่กำลังเข็นมอไซค์คันเก่าออกจากบ้าน กำลังรอคอยคนตัวเล็ก ซึ่งสวมเสื้อตัวโค้งกับกางเกงบอลและรองเท้าแตะสีฟ้า เดินออกมาจากตัวบ้าน เร็วๆคุณ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ตกหรอก เหนือนคินเอ่ยขึ้นอย่างรีบร้อน รอก่อนสิ กุญแจบ้านคุณสนิมเขอะชะมัด ซื้อใหม่เถอะ ยังไม่มีเวลาไง งั้นเดี๋ยวผมซื้อให้ บ่นจัง เร็วเข้า ก็เสร็จแล้วเนี่ย เมืองน่านพูดอย่างงอนๆ ก่อนจะวิ่งกระหืดกระหอบมายังหน้าบ้าน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวเข้ามาประชิดพอดี เมื่อเมืองน่านเห็น เมืองน่านถึงกับถอยหลังห่างออกมา เพราะกลัวว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคนที่อยากหนีมาตลอด แต่วันนี้มันอาจถึงเวลาแล้วที่เขาควรยอมรับความจริง และเผชิญหน้ากับกันติทัศน์เสียที น่าน หมอทัศน์เอ่ยเรียกชื่อคนรักด้วยสายตาละห้อย กลับไปกับพี่ได้ไหม เรามีเรื่องต้องคุยกัน ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับพี่หมอ พี่คิดถึงเรา พี่อยากเจอเรา อยากคุย มันเจ็บ เจ็บเหมือนจะตายอยู่แล้ว เมื่อรู้ว่าเราต้องทะเลาะกันอยู่แบบนี้ หัวใจของเมืองน่านอ่อนยวบยาบ เมื่อเห็นใบหน้าเศร้าหมองของคนที่เขารัก พี่หมอ ผม กลับกับพี่เถอะนะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันไม่ใช่หรอ เราจะก้าวข้ามทุกอย่างไปด้วยกันใช่หรือเปล่าน่าน เสียงของกันติทัศน์ยังวนเวียนอยู่ในหัว เมืองน่านคิดวิตก ถึงอย่างนั้นจิตใจกลับไหวเอนจนต้องก้าวเท้าเพื่อเดินไปหาคนรักของตัวเอง แต่อย่าไปเลย เสียงของเหนือนคินสั่น เขาไวกว่านั้น ตรงที่คว้าข้อมือของเมืองน่านเอาไว้ และไม่คิดปล่อยไปง่ายๆ เหนือ เสียงหวานของเมืองน่านพึมพำ ทั้งสะอื้นอยู่และจู่ๆน้ำตาก็ไหลลงมาไม่ขาดสาย เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันไง เหนือนคินเอ่ยขึ้น คุณบอกผมว่าอยากทำแบบนั้น ตอนที่เราได้อยู่ด้วยกัน คุณมีความสุขดี เหนือนคินพูดต่อ แต่ใจเขามันเจ็บราวกับมีคนเอามีดแหลมคมมากรีดลงบนอกข้างซ้ายอย่างเลือดเย็น เขาได้แต่ภาวนาว่าเมืองน่านจะยังอยู่ตรงนี้ อยู่กับเขา อยู่ด้วยกันโดยไม่นึกถึงความถูกต้องหรือสายตาของใครทั้งนั้น แต่สำหรับเมืองน่าน คนที่มีจิตใจโลเลมาตลอด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะตัดสินใจได้ เหนือนคินเป็นพี่ชายร่วมสายเลือด เป็นคนที่เขารัก ส่วนกันติทัศน์ก็เป็นคนหนึ่งที่อบอุ้มและมอบทุกอย่างให้เช่นกัน ระหว่างความถูกต้องกับความต้องการของตัวเอง เมืองน่านจะเลือกอะไร นานเหลือเกินกับการยืนนิ่งและคิดทุกอย่างอยู่ในหัว เวลานี้เมืองน่านรู้คำตอบดี ขอโทษครับ แต่ผมคงไปกับคุณไม่ได้อีกแล้ว เมืองน่านเลือกสะบัดข้อมือออกไปอย่างไม่ใยดี เดินตรงดิ่งไปหาใครอีกคน ซึ่งขี้ยิ้มรออยู่ก่อนหน้า เมืองน่านเลือกความถูกต้อง หากการรักใครสักคนมันต้องเจ็บปวด อย่างน้อยการเดินหน้ารักกับกันติทัศน์ต่อไป มันอาจจะเจ็บน้อยกว่า เขาไม่กลัวเลย หากต้องต่อสู้กับอุปสรรคไปด้วยกัน เพราะตลอด2 เดือนที่ผ่านมา กันติทัศน์อาจเป็นคำตอบที่เหลืออยู่ ซึ่งยังไม่ได้รับการสะสาง รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกไป เหนือนคินไม่แน่ใจว่ายืนนิ่งอยู่แบบนั้นเนิ่นนานแค่ไหน เขารู้แค่ว่าเมืองน่านไม่ได้เลือกเขา เมืองน่านเลือกทำตามความถูกต้องมากกว่าความรู้สึก เมืองน่านเลือกให้พระอาทิตย์ตกดิน โดยมีเขาเฝ้ามองอยู่เพียงลำพัง ควรจะชินได้แล้ว แต่ไม่เลย มันเจ็บกว่าทุกที เหนือนคินในวันนี้ควรพอได้แล้วหรือยัง จบลงไปแล้วนะคะ ดาวในน้ำคลิปที่ 4 เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปต่อไปค่ะ